แมนยูเชลซีลิเวอร์พูลกอดคอกันแพ้ โอ้โห เรียกว่าเพื่อนกันตลอดไป แพ้ทั้ง 3 ทีมเลยแมนซิตี้สเปอร์ไม่ทำตามเพื่อน ไอทีมหนึ่งชนะทีมหนึ่งเสมอ ฝั่งลาลิก้ามาดริดโดนแอตมาดริดเปิดบ้านยำเละ 5-2 นะครับ แล้วก็ฝั่งอิตาลีเนี่ยเป็นอินเตอร์มิลานบุกชนะกาลารี 2-0 นะครับ วันนี้ 7 คู่ตึงๆเลย เริ่มที่คู่แรกเมื่อวานนี้นะครับแมนยูบุกแพ้เบรนท์ฟอร์ด 3-1 นะครับ โอ้โห เรียกว่าอาการหนักมากครับแมนยูตอนนี้ฮะก็คือเกมเมื่อวานเนี่ยแมนยูโดนไปก่อน 2-0 นะครับจากอีกอร์ดิอาโก้นะฮะซัดคนเดียว 2 ประตูแรกเลยในช่วงครึ่งแรกเป็น 2-0 นะครับสุดท้ายก่อนจบครึ่งแรกนะครับแมนยูมาได้เบนจามินเชสโก้ตีไข่แตกไล่มา 1-2 นะครับพอมาคือหลังช่วงท้ายเกมแมนยูมีโอกาสตีเสมอได้บูโน่สังหารจุดโทษสุดท้ายบูโน่ยิงไม่เข้านะครับเป็นเคริเฮอร์เซฟได้สุดท้ายแมนยูยังตามอยู่ 1-2 และยังไม่พอครับก่อนจะจบเกมนาทีบาปนะครับเบรนท์ฟอร์ดมาได้ประตูฝังแมนยูเป็น 3-1 จากมาทิอัสเยนเซ่นนะครับเรียบร้อยเลยนะครับ 3-1 แมนยูก็โอ้โห เรียกว่าแพ้แบบยับเยินแบบหมดรูปหมดสภาพเลยเดี๋ยวผมทำคลิปแยกให้ว่ามันอาการหนักยังไง คู่ต่อมาเชลซีไม่น้อยหน้าเพื่อน อันนี้แพ้คาบ้านเลยนะฮะเจอไบรตันบุกยำ 3-1 นะฮะซึ่งเกมนี้เชลซีเหลือ 10 คนอีกแล้วนะครับโอ้โหอาทิตย์ที่แล้วมึงก็เหลือ 10 คน อาทิตย์นี้มึงยังเหลือ 10 คนอีกนะซึ่งเกมนี้เอาจริงเนี่ยเชลซีขึ้นนำไปก่อน 1-0 นะครับจากเอนโซเฟรนันเดสสุดท้ายชาลูบามาทำเสียใบแดงในช่วงครึ่งหลังอาทิตย์ที่ 53 เชลซีเหลือ 10 คนนะครับพอเชลซีเหลือ 10 คนโอ้โหไบรตันเล่นง่ายเลยนะครับเจอแดนนี่วิลเบกยิงไป 2 ประตูแล้วก็มักซิมเดอร์ไคเปอร์ยิงอีก 1 ประตูฝังที่ 3-1 เรียบร้อยเลยนะครับคาบ้านแบบยับเยินเลยเท่ากับว่าตอนนี้เชลซีแพ้ 2 นัดติดแล้ว คู่ต่อมาครับลิเวอร์พูลแพ้บ้างเดี๋ยวเพื่อนไม่เล่นด้วยนะฮะนัดนี้ก็บุกแพ้คริสตัลพาเลซ 1-2 นะฮะเอาจริงเกมนี้เนี่ยเป็นฝั่งคริสตัลพาเลซขึ้นนำไปก่อน 1-0 นะครับจากอิสมาอิลาซาช่วงเรียกว่าต้นเกมเลย แล้วก็ช่วงท้ายเกมนะครับลิเวอร์พูลตีเสมอสำเร็จ 1-1 จากเฟเดริโกเคียซ่านะครับสุดท้ายนาทีบาปอีกแล้วนะครับแต่รอบนี้ไม่ใช่ฝั่งลิเวอร์พูลเป็นฝั่งคริสตัลพาเลซนะครับได้เอ็ดดี้เอ็นเคเทียยิงเข้าไปนาทีที่ 90+7 เลย เป็นประตูชัยนะครับช่วยคริสตัลพาเลซเอาชนะลิเวอร์พูล 2-1 นะครับโอ้โหเรียกว่าจ่าฝูงอย่างลิเวอร์พูลสะดุดแล้วหลังชนะมา 5 นัดรวดวันนี้สะดุดแล้วแต่ก็ยังจ่าฝูงเหมือนเดิม คู่ต่อมาครับไอทีมนี้ไม่ทำตามเพื่อนเลยแมนซิตี้นะครับเปิดบ้านถล่มเบอร์ลี่ 5-1 นะครับโอ้โหเพื่อนๆเขาแพ้ไป เองนี่ไม่ตามเพื่อนเลยชนะอยู่ทีมเดียวเลย ซึ่งคนทำประตูฝั่งแมนซิตี้มีเอริงบาฮอแลนด์2ประตู ก็นักเตะเบอร์ลี่ทำเข้าประตูตัวเอง 2 ลูกซึ่งมาจากคนเดียวเลยก็คือมักซิมเอสแตฟนะครับโอ้โห มึงจะเอาฮาไปไหนวะนักเตะเบอร์ลี่แล้วก็ฝั่งเบอร์ลี่ได้เจดอนแอนโทนียิง 1 ประตู แต่ก็ทำอะไรแมนซิตี้ไม่ได้นะครับเกมนี้ก็เป็นแมนซิตี้เก็บชัยไป 5-1 คู่ต่อมาสเปอร์เกือบไปกับเพื่อนแล้วนะครับเปิดบ้านเสมอวูลแฮมตัน 1-1 นะครับเกมนี้เป็นฝั่งวูฟขึ้นนำไปก่อน 1-0 จากซาเดียโกบูเอโนสุดท้ายช่วงท้ายเกมนาทีแบบสเปอร์ได้ชูเอาปาริญญานะครับซัดตีเสมอเป็น 1-1 แบ่งกันไปคนละ 1 แต้มเรียกว่าเกือบเข้าตี้กับพวกลิเวอร์พูลแมนยูเชลซีแล้วมาที่ฝั่งซีเรียกันบ้างนะครับเมื่อคืนนี้ก็มารายูเวนตุสนะครับเปิดบ้านเสมออตาลันตา 1-1 นะครับเอาจริงเกมเมื่อคืนนี้เป็นฝั่งอตาลันตาขึ้นนำไปก่อน 1-0 สุดท้ายช่วงท้ายเกมนะครับยูเวนตุสเนี่ยได้ฮวนคาบาวนะครับยิงตีเสมอเป็น 1-1 แบ่งกันไปคนละ 1 แต้มนะครับปิดท้ายที่คู่นี้นะครับโอ้โหเรียกว่าคู่สุดช็อกลาลิก้าเลยก็คือแอตเลติโกมาดริดนะครับเปิดบ้านถล่มจ่าฝูงอย่างเรอัลมาดริด 5-2 นะครับโอ้โหเรียกว่าหมดสภาพจ่าฝูงเลยโดยเกมเมื่อคืนนี้เป็นฝั่งแอตมาดริดนะครับขึ้นนำไปก่อน 1-0 นะครับจากเรือแบงรอน็อกมองสุดท้ายมาดริดได้เอ็มบัปเป้ยิงเสมอเป็น 1-1 นะครับแล้วก็ได้อาดากูแลนะครับยิงขึ้นนำเป็น 2-1 แต่ตาหมีไม่ยอมง่ายๆนะครับได้อเล็กซานเดอร์สล็อตตีเสมอเป็น 2-2 นะครับแล้วก็ได้ฮูเลียนอัลวาเรสยิงอีก 2 ประตูนะครับเป็น 4-2 นะครับสุดท้ายได้องตวนกริสมันนะครับยิงปิดกล่องที่ 5-2 นะครับโอ้โหเรียกว่าเป็นประตูแรกของกริสมันในรอบ 22 นัดเลยนะครับก็คือประตูแรกพี่แกในวันที่ 1 กุมภาพันธ์โอ้โหเรียกว่าราชันชุดขาวกลายเป็นราชันชุดเขอะเลยนะครับยับเยินที่ 5-2 นะครับแต่มาดริดก็ยังครองจ่าฝูงต่อไป